อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีเนื้อปลาติดมาด้วยค่ะ ชิมเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ย่านามี น้ำพริกนะ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกเม็ดใหญ่ หรือว่าน้ำพริก สดก็ได้นะคะ มาฝากค่ะ เป็น น้ำพริกที่ปรุงด้วย ปลาดุกกรอบนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลาดุกกรอบ ส่วนผสมก็จะมีของพริกเป็นหลักก็มีหอมกระเทียมพริก เรานำทั้งสามอย่างเนี่ยนะ ไปคั่ว ไปคั่วในกระทะนะคะ ไปคั่วเลยค่ะ ให้สุก จากนั้นเตรียมมะนาวไว้นะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา มะนาว พริก พริกสดเนี่ยนะคะ ที่ย่างแล้ว แล้วก็มีผักชีค่ะ ปลาดุกกรอบ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโขลก เจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ปลาดุกค่ะ ปลาดุกกรอบเนี่ยเราเราโขลกนะคะ แล้วเราเดี๋ยวจะใส่นะคะ เราโขลกตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราโขลกให้เนื้อมันเนียนแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ
ทิชชู่เต็มปากเลย
ค่ะ เมื่อปลาดุกมีลักษณะเป็นปลาดุกกรอบมีลักษณะเป็นป่นประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงอื่นๆลงไป นะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำตาล หอมกระเทียมนะคะ หอมกระเทียมใส่ไปหมดเลย แล้วก็พริกนะ พริกที่เรา คั่วไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็โขลก ให้เนื้อพริกแล้วเครื่องปรุงอื่นๆเนี่ยเข้ากัน นะคะ จึง จากนั้นจึงมาปรุงด้วย มะนาวน้ำปลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วย ผักชีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เรา ปรุงรสตามชอบ ของเราเรื่องของน้ำพริกนะคะ ถ้าใครกลัวไม่เผ็ดก็ จะใส่ พริกขี้หนูโดดลงไปอีกก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตำให้ค่ะ เมื่อพริกกับเนื้อปลาเข้ากันดีแล้วนะ เราผสมมะนาวกับ กับน้ำปลาเลยนะคะ แล้วก็จะได้ จะได้นำ พริกที่ปรุงไว้ ที่โขลกไว้เมื่อกี้ ชิมตามชอบใจเลย อันนี้เราปรุง มะนาวกับน้ำปลาไว้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวตัก เนื้อปลาใส่ ถ้ามันแห้งไป ท่านอาจจะเติมน้ำเปล่าน้ำสุกนะคะ หรือน้ำซุปลงไปก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดู
ลูก คม
ค่ะเราเติม น้ำปลามะนาวเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ มีความเปรี้ยวอยู่ระดับหนึ่งนะคะผสมเลยค่ะผสมในครกเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปตามอชอบใจถ้าท่านชอบน้ำพริกแบบแห้งๆท่านก็ไม่ต้องเติมมากแต่ถ้าท่านชอบแบบมีน้ำน้ำนะท่านก็เติม เติมน้ำหรือเติมมะนาวหรือน้ำปลาลงไปอีกปรุงรสตามชอบนะคะ ค่ะพริกสดปลาดุกย่างนะคะ ปลาดุกย่างหรือปลาดุกแห้งเราใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากทานเนื้อปลาแฉะๆก็ใช้ปลาดุกหรือใครชอบนะพริกที่มันแห้งๆแล้วไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยก็ใช้แบบยะนาได้นะคะเป็น ปลาดุกแห้งที่เรา ย่างไว้เราย่างด้วยกระทะนะคะมันก็จะมีน้ำมันออกมานิดหน่อยเราก็ไปรับประทานกับผักสดค่ะหรือผักต้มก็ได้นะคะเรามีข้าวโพดอ่อนมี ใบบัวบกค่ะมีมะเขือจานแล้วก็มีผักกระถินนะคะ เราสามารถทานเคียงกับอะไรก็ได้นะก็จะมีเผ็ดนำเล็กน้อยนะคะแล้วก็ เป็นเนื้อปลานะเปรี้ยวออกเปรี้ยวเค็มเปรี้ยวเผ็ดเค็มเปรี้ยวนะคะตามมาเลยนะคะไปค่ะเราไปไปชิม หรือจะดูเนื้อของ นะเนื้อน้ำพริกเวลาเราถ้าเราจิ้มผักเราจะเป็นอย่างไร อย่างนี้เลยนะคะก็จะมีเนื้อปลาติดมาด้วยค่ะชิมเลยค่ะ